ย้อนโพสต์โคโค่ลีก่อนปลิดชีพตัวเองสื่อถึงความทุกข์ใจแสนสาหัส นักร้องดังยุค 90 โคโค่ลีนักร้องนักแต่งเพลงชื่อดังชาวฮ่องกง เจ้าของเพลงดังอย่าง Reflection ที่เสียชีวิตในวัย 48 ปีหลังจากป่วยด้วยโรคซึมเศร้าอยู่นานหลายปี เคยโพสต์ไอจีระยะหลังๆ สื่อให้รู้ถึงความทุกข์ในใจอย่างเช่น เธอเคยโพสต์ไอจีเมื่อวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2565 ว่า รักและศรัทธาคือสองคำโปรดที่ฉันยึดมั่นในใจอย่างเหนียวแน่น ซึ่งฉันจำเป็นอย่างยิ่งต้องผ่านปีที่สุดยากลำบากนี้ไปให้ได้ ชีวิตดูเหมือนแทบทนไม่ได้หลายครั้ง แต่ฉันก็พยายามใช้ทัศนคติแบบนักรบหญิงที่จะเผชิญหน้ากับชีวิตอย่างไม่เกรงกลัวใดๆ ขณะที่เมื่อเดือนมีนาคมโคโค่ลีโพสต์เฟซบุ๊กว่า เธอกำลังฝึกเดินหลังจากเข้ารับการผ่าตัดอาการบาดเจ็บเก่าที่ขา ที่เกิดอาการขึ้นอีกระหว่างเธอฝึกซ้อมเต้นเมื่อเดือนตุลาคม ปี 2565 ว่า การผ่าตัดผ่านไปด้วยดีถึงแม้ฉันจะเจ็บปวดมากและต้องกลับมาเรียนรู้วิธีเดินอีกครั้ง ฉันรู้ว่าฉันสามารถทำได้ใช่ฉันสามารถทำได้และฉันจะทำ